ก็แอบมองเธอมาตั้งนานกว่าจะเกิดเราช้ามันจะไม่ทันกันเพื่อนก็เดินตรงเข้ามาถามว่าในใครและใครที่มึงต้องการไอเราก็บอกเธอคนนั้นไงที่เธอเป็นผู้ใหญ่เธอยังสวยงดงามเพื่อนอุทานในความตกใจ
ไอ้สัตว์นั่นแม่กู
ไอ้เพื่อนก็บอกให้ใจเย็นๆนั่นแม่กู
แล้วก็หาเสื้อผ้ามาให้ฉันด้วย เอาที่มันแฟชั่นจ๋าตามกระแสหน่อยนะ แล้วก็ของกินด้วย แบบที่ไม่มีของเล่นแถมนะ
ไดค่ะ
อุ้ยเกลียดคำนี้ว่ะ เนี่ยนะชุดแฟชั่นน่ะ ฮะ
ก็คุณบอกให้ตามกระแสไง
ฉันว่าฉันดูเหมือนปอยฝ้ายมาลัยพรเลยนะเนี่ย ส่งคนไปหาชุดที่มันแนวๆหน่อยเด้ ฉันไม่รู้ว่าเธอส่งใครไปซื้อเสื้อผ้าให้ฉัน ดูดิอย่างกับรุ่งสุริยาอืม
คุณก็ไปหาซื้อ
พ่อแม่อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรกับเรามาก แต่ป้าข้างบ้านคาดหวังกับกูเสมอ เสือเก่งจริงๆเฮีย
เอาละไอ้หนุ่มคำถามสุดท้ายในการสอบใบขับขี่ ถ้ามีคนแก่หนึ่งคนแล้วก็เด็กหนึ่งคน นายจะเหยียบอะไร
เอ่ม ผมคิดว่าควรเหยียบคนแก่นะครับ เออผมหมายความว่าเด็กหนุ่มอ่ะยังต้องมีอนาคตที่ต้องใช้อีกไกล เพราะฉะนั้นเหยียบคนแก่ให้ตายไปเถอะยังไงมันก็ตายอยู่ดี
มึงต้องเหยียบเบรก เหยียบเบรกมึงเข้าใจไหมเนี่ย
น้ำอะไรที่โลกไม่ต้องการวะ ก็พวกน้ำเน่า น้ำสารเคมีที่มันเป็นพิษอ่ะเขาไม่ต้องการอ่ะ ไม่ใช่วะ แล้วน้ำอะไรวะ น้ำหน้าอย่างมึงไง เขาไม่ต้องการอยู่แล้ว โอ้ยเพื่อน มุกนี้แรงว่ะรับไม่ได้
โอ้โอ้โอ้ปะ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 
ตอนพวกมันแต่งงานกันผมต้องไปยืนฝั่งไหน ผมต้องเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหรือผมต้องเป็นเพื่อนเจ้าสาว เพราะว่าสนิทกันทั้งคู่ หรือว่าผมต้องไปยืนหน้างานดีทำตัวเป็นพนักงานต้อนรับก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องเห็นพวกมันรักกัน